สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นปลาทูสดราดพริกแกงค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทำปลาทูสดก่อนเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดฟักไส้ออกนะคะ แล้วเราก็มาทำการบั้งนะคะ บั้งสัก ข้างละที่2ที่ก็แล้วแต่เลยค่ะนะคะ จัดไปเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้ปลาทูสด5ตัวนะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูแซ่บๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ทำปลาทูเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ พักเอาไว้นะคะไปดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยค่ะ วันนี้ก็มีปลาทูสดพริกแกงคั่วใบโหระพาพริกสดเขียวแดงนะคะซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปทอดปลาทูสดของเราก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่การจะทอดปลาทู ไม่กรอบมากนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ เพื่อนๆ เวลาราดพริกแกง เขาจะได้ไม่แข็งเกินไปนะคะ พอเราทอดปลาทูเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่จานพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไปทำพริกแกงราดนะคะ พอสุกได้ที่แล้วเราก็ตักใส่จานไว้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะวันนี้ นะคะ ใส่จานพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ปลาทูทอดของเรานี่น่าทานมากๆเลย นี่ ทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาคลุกนะโหสุดยอดเลยเพื่อนๆค่ะ พักเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาหั่นพริกเขียวแดงนะคะเพื่อนๆ จะใช้เป็นพริก สดเขียวแดงเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้พอดีพี่การมีแต่พริกขี้หนูนะคะ ใส่ เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็แช่น้ำนะคะ พักเอาไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เอาพอสวยงามนะคะ ใบโหระพาพี่การก็เด็ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว แช่น้ำเรียบร้อยนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ พอร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาพริกแกงคั่วของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงนะคะให้สุกหอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ทำการปรุงด้วยเครื่องปรุงของเราที่เตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆทำง่ายๆด้วยค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะเพื่อนๆถ้าเราเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆพอผัดสุกได้ที่เหลืองแล้วเดี๋ยวเราก็เติมเครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนะซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะนะคะน้ำมันหอยค่ะ นะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะผงปรุงรสนิดนึงนะคะ เครื่องปรุงพวกนี้นี่พี่ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้บางที่พริกแกงคั่วเขามีรสเค็มแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงที่มีรสเค็มลงไปก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะเราก็ใส่พริกเขียวแดงของเราลงไปเลยค่ะนะคะ ตามด้วยใบโหระพานะคะเพื่อนๆ พอสุกผัดสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะตักใส่จานราดปลาทูของเราเมื่อครู่ได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะตักใส่จานปลาทูที่เราทอดไว้เมื่อครู่เตรียมเอาไว้นะคะลงไปราดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกจะเอาปลาทูลงไปคลุกในกระทะก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะแต่วันนี้พี่กาญจน์ต้องการความสวยงามไหมคะราดลงไปบนตัวปลาจะได้น่าทานค่ะนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะปลาทูสดราด พริกแกงของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ